สวัสดีครับผมพอกับชาวสวนมือใหม่แล้วครับผมวันนี้ครับผม ตอนแรงๆครับผมพามา ชมสวนฝรั่งกิมจูครับผม ตอนนี้ก็ปลูกมาได้ สามสี่ เดือนแล้วครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกลูกแล้วครับเริ่มจะปล่อยลูกแล้วครับนี่ครับ นะครับ นี่ครับซับนี่อีกจักหน่อยครับผมอีก สองสามมื้อกันน่าจะห่อได้แล้วครับ ลูกเริ่มออกมาแล้วครับผม นี่ครับ ยังน้อยอยู่ครับผมก็เลยบ่ทันได้ห่อครับ ให้ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงซ้ำนิ้วโป้นี่ครับเดี๋ยวค่อยห่อครับผม ให้เท่ากับเหรียญบาทนะ ตอนนี้สิห่อไว้ได้ครับผมเริ่ม ดอกออกหลายแล้วครับผม มีดอกใหม่ขึ้นมาเสริมอีกครับต้นหนึ่ง นี่ครับผม นี่ครับ ก็บ่ใหญ่ปานใดครับผมสวนก็น้อยๆอยู่ครับ เสริมครับผมปลูกเสริม จากกล้วยกล้วยปลูกมา มันก็เสริมต้นนี้อีกห้าสิบต้นครับ กิมจูอีกห้าสิบ กล้วยก็ ร้อยกว่าต้นครับผมเกือบสองร้อย เป็นกล้วยน้ำว้าครับผม นี่ครับ ฝรั่งกิมจูครับผม ครับ กำลังออก กำลังออกลูกครับ กำลังลูกกำลังมาเลย นี่ครับผม ไอ้ยะ มีแมลงเสือเลยบางที <laughs> ดูแมลงนี่นี่มาไว้แท้ครับ มาแต่หัวไวเลยไหมมาแต่หัววันเลย นั่นไงอันนี้ นี่ครับคือว่าบ่ได้ฉีดยาครับผม มันก็เฮ็ดให้แมลงเป็นที่ มื้อนี้มาไวครับผม ยาทำบ่ได้ฉีดเนี่ยครับ นี่เห็นไหม นี่ครับแมลงมนๆนี่ครับนี่มาดีเลยครับ ใบสอยหมดเลยบางเดียวนี่ ครับ ปลอดสารอยู่ครับผม อันดับแรกก็คือว่าปลูกลองกินเบิ่งเจ้าของก่อนครับ โอ้ <laughs> ดู หลายลีไหม ป๊าดทีโท ดู นี่ถ้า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 เขากินลูก ฝรั่งเป็นนี่เขาโมเมนต์เขาจะกินลูกฝรั่งเลยวะนี่บางทีนี่ โอ้มาแต่วันเลยครับมานี่ครับ โอ้ นี่แหละครับผมยาบริฉีดก็เป็นเสียครับผม ปลูก ได้กินครับผม ไปขายก็ได้ครับผม เป้าหมายคือว่าปลูกไว้ขายแล้วครับผม แต่ก็บ่อยากฉีดยาปานใดครับผม ก็เป็นที่ต้องการของแมลงครับผม นี่ครับ ครับผม นี่แถวโซนโซนข้างหน้านี่ก็ปลูกกันนะ ปลูกอัญชันกันครับนี่หน้าสวนนี่ นี่ปลูกอัญชันกัน ครับ มีดาวเรืองมาต้นหนึ่ง โอเคครับผม ก็พามาชมแค่นี้แล้วครับผม บ่ทันมีหยังหลายครับผมเดี๋ยวมื้อใดห่อสิมาห่อให้เบิ่งครับผม โอเคเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำหน่อยครับ ฝากกดติดตามให้นำครับผม สวัสดีครับ